นมแม่ลดหดหรือแม่เลิกให้นมแม่ไปนานแล้วแม่เองก็สามารถกู้นมแม่กลับมาได้สำเร็จแน่แค่แม่เข้าใจมุ่งมั่นตั้งใจและทำตามแนวทางทั้งหมดในคลิปนี้เดี๋ยวพบกันค่ะไม่ว่าแม่จะหยุดให้ลูกดูดนมหรือว่าคุณแม่นะคะหยุดในการปั๊มนมไปนานแค่ไหนก็ตามแม่สามารถกู้นมแม่กลับมาได้เสมอหากคุณแม่กู้นมแม่นั้นอย่างถูกต้องและทำอย่างสม่ำเสมอค่ะสำคัญหากคุณแม่ต้องการที่จะกู้น้ำนมแม่คุณแม่จะต้องทำการกระตุ้นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าฮอร์โมนโปรแลคตินหรือว่าฮอร์โมนที่ทำหน้าที่สร้างน้ำนมแม่ค่ะและเรานะคะจะกระตุ้นฮอร์โมนของการสร้างน้ำนมนี้ได้เราจะต้องมีการเอาลูกดูดเต้าหรือบีบนมด้วยมือเปล่าหรือใช้เครื่องปั๊มนมค่ะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแม่เอาลูกดูดเต้าบีบนมหรือใช้เครื่องปั๊มนมจะไปกระตุ้นปลายประสาทที่ลานหัวนมก็จะไปกระตุ้นสมองให้มีการหลั่งฮอร์โมนโปรแลคตินหรือว่าฮอร์โมนของการสร้างน้ำนมออกมาและก็จะไปกระตุ้นฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าฮอร์โมนออกซิโตซินนะคะเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นทำให้น้ำนมไหลออกจากเต้านมค่ะสิ่งนี้ทำให้เกิดกลไกน้ำนมไหลพุ่งออกมาจากเต้านมค่ะและเมื่อแม่เข้าใจแบบนี้แล้วหากคุณแม่นะคะเอาลูกมาดูดเต้านมแม่ให้ได้บ่อยๆนะคะครั้งละรวมๆกันนะคะ2เต้าให้ได้30นาทีหรือคุณแม่บีบนมด้วยมือหรือคุณแม่ใช้เครื่องปั๊มนมปั๊มคู่ไฟฟ้านะคะปั๊มกระตุ้นที่เต้านมของเรานะคะครั้งละ 15-20 นาทีนะคะทุก 2-3 ชั่วโมงทำแบบนี้สม่ำเสมอนะคะต่อเนื่องทั้งกลางวันกลางคืนรับรองเลยว่านานวันไปนะคะน้ำนมของคุณแม่จะกลับมาเพิ่มขึ้นได้อย่างแน่นอนสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งนั่นก็คือจะกู้นมแม่ทั้งทีโภชนาการของคุณแม่ต้องดีด้วยคุณแม่นะคะกินอาหารให้ครบถ้วนทั้ง5หมู่เน้นอาหารที่เป็นกลุ่มโปรตีนเพิ่มมากขึ้นนะเพื่อให้โปรตีนค่ะมีส่วนไปช่วยสร้างปริมาณน้ำนมของคุณแม่ให้เพิ่มขึ้นและอาหารที่ช่วยนะคะกระตุ้นน้ำนมแล้วก็บำรุงน้ำนมนะคะหากินแล้วมีความสุขดีก็สามารถหากินได้ไม่ว่าจะเป็นขิงหัวปีนผาลำฟักทองเมล็ดขนุนกระเพรานะคะถ้ากินแล้วนะคะรู้สึกว่าโอเคดีก็สามารถกินได้นะคะเพราะว่าจะช่วยบำรุงน้ำนมแม่ด้วยอีกแรงและจะต้องมีการดื่มน้ำนะคะให้ได้ปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะก็คือให้ได้เฉลี่ยนะคะวันละประมาณ8แก้วต่อวันหรือประมาณ 2-3 ลิตรต่อวันนะคะหรือหากคุณแม่นะคะกำลังกู้น้ำนมแม่ภายหลังที่คุณแม่เอาลูกดูดเต้าหรือภายหลังที่คุณแม่นะคะปั๊มนมให้ลูกแล้วนะคะเนาะจะต้องมีการจิบน้ำด้วยนะคะรอบละประมาณ 1-2 แก้วก็จะช่วยนะคะกระตุ้นน้ำนมแม่ได้อีกแรงจะกู้นมแม่ทั้งทีจะต้องลดปัจจัยเหล่านี้นะคะนั่นก็คือความเครียดกังวลเจ็บปวดนะคะเพราะว่าเหล่านี้ค่ะอาจจะไปลดนะคะปริมาณน้ำนมแม่แล้วก็ลดการไหลของน้ำนมแม่ได้ดังนั้นนะคะหากเราต้องการที่จะกู้นมแม่ให้คุณแม่ทำดังนี้ค่ะผ่อนคลายนะคะรีแลกซ์ร่างกายให้ได้มากที่สุดนะคะทำจิตใจสบายที่สุดนะคะทำให้มัน happy มากที่สุดนะคะมองรูปลูกนะคะเนาะดมกลิ่นลูกนะคะเหล่านี้ค่ะจะช่วยทำให้น้ำนมแม่ไหลดี 4ต้องรู้อุปสรรคว่าอะไรทำให้นมแม่ของเราลดน้อยลงหดหรือว่าทำให้เราอะค่ะหยุดในการปั๊มนมรอบนั้นไปแล้วหาแนวทางแก้เพื่อให้นมแม่กลับคืนมาคุณแม่ต้องรู้ปัญหาว่าเอ๊ะอะไรนะที่ทำให้เราอะค่ะหยุดในการให้นมลูกครั้งนั้นไปหรือว่าทำให้นมแม่ของเราลดน้อยลงหดนะคะยกตัวอย่างเช่นคุณแม่บางคนนะคะกลับไปทำงานนะคะ ตกรอบในการปั๊มนมนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะไม่มีเวลาในการปั๊มนมตอนที่ขณะทำงาน คุณแม่อาจจะต้องแก้ไขปัญหานี้โดยการที่อาจจะไปทำงานให้เร็วกว่านิดนึงนะคะ ปั๊มนมก่อนที่จะเริ่มงานจากนั้นก็พักเที่ยงปั๊มนมอีกรอบหนึ่งแล้วก็หลังเลิกงานปั๊มนมอีกรอบหนึ่งแบบนี้เป็นต้น แล้วก็ภายหลังจากที่เราเลิกงานนะคะ ก็พยายามปั๊มนมนะคะให้ได้บ่อยๆนะคะทุก 2-3 ชั่วโมง หรือว่าถ้าลูกดูดเต้านะคะ ก็ให้ลูกดูดเต้าแบบนี้เราก็จะสามารถที่จะมีปริมาณน้ำนมนะคะ ที่คงที่นะคะ แล้วก็ไม่ลดน้อยลงมากจนเกินไปนะ แล้วก็หากคุณแม่นะคะ อยากที่จะปั๊มนมไปด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ มือก็เหลืออิสระนะคะ สามารถทำงานได้ด้วยขณะที่ปั๊มนม คุณแม่จะต้องมีการลงทุนนะคะ ซื้อเครื่องปั๊มนมแบบ hand free นะคะ ก็คือเครื่องปั๊มนมนะคะ ที่ไม่ต้องใช้มือจับกรวยขณะที่ปั๊มนม ยกตัวอย่างเช่นอย่างตัวแม่โบเองอ่ะก็จะใช้เครื่องปั๊มนมของ Attitude Mom นะคะเนาะรุ่น Easy Life นะคะ สามารถปั๊มนมด้วยในตอนทำงานนะคะ เพียงแค่เสียบกรวยปั๊มเข้าไปคลุมผ้านะคะ เราก็สามารถที่จะปั๊มนมไปด้วยได้ แล้วก็ทำงานไปด้วยได้แบบนี้นะคะ ก็จะสามารถทำให้เราหางานไม่เสียแล้วก็มีนมกลับไปให้ลูกกินด้วยหรือคุณแม่นะคะจะใช้เป็นกรวยปั๊มนมเหมือนปกติที่คุณแม่ใช้นั่นแหละ แต่คุณแม่ค่ะจะต้องมี prop เสริมนะคะเพื่อเอื้อให้การปั๊มนมนะคะง่ายสะดวกสบายมากขึ้นนั่นก็คือคุณแม่อาจจะต้องมีการซื้อบราปั๊มนมนะคะเนาะแล้วก็ตอนที่คุณแม่ปั๊มนมก็อาจจะต้องใช้กรวยปั๊มนมค่ะใส่ไปในบราปั๊มนมแล้วก็ล็อกบราปั๊มนมไว้คลุมผ้านะคะแล้วก็จะมีมือนะคะเหลืออิสระทำงานเราสามารถที่จะปั๊มนมไปด้วยได้ แล้วก็ทำงานไปด้วยได้นะคะ งานไม่เสียแล้วก็มีนมกลับไปให้ลูกกินด้วยนะคะ อย่างตัวแม่โบเองค่ะแม่โบก็คือจะใช้เครื่องปั๊มนม Plentitude นะคะที่เป็นตัวกรวยเนาะควบคู่กับบราปั๊มนมของ Attitude Mom นะคะก็สามารถที่จะทำให้เราอะค่ะทำงานไปด้วยได้แล้วก็ปั๊มนมไปด้วยได้หรือว่าวันไหนนะคะที่เราอะค่ะจะใช้เป็นในส่วนของตัว Easy Day ก็ได้นะคะเพราะว่าตัว Plentitude เองสามารถที่จะปรับนะคะให้เป็นตัว Easy Day ได้นะคะก็คือเป็นเหมือนตัว Hand Free เนี่ยสามารถให้เราค่ะครอบเข้าไปในเต้านมของเรานะคะแล้วก็ปั๊มนมไปด้วยได้ทำงานไปด้วยได้งานไม่เสีย เพราะฉะนั้นคุณแม่จะต้องหาวิธีแนวทางแก้ไขนะคะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำงานไปด้วยได้แล้วก็ปั๊มนมให้ลูกกินได้นะหรืออย่างคุณแม่บางคนนะคะเนาะมีอุปสรรคก็คือว่าปั๊มนมเสร็จแล้วไม่รู้ว่าจะเก็บนมแม่นะคะแช่ไว้ตรงไหนดีนะคะกลัวว่านมแม่นะคะที่ปั๊มได้แล้วนะคะจะเสียนะคะลูกไม่สามารถที่จะกินได้นะคะแม่โบก็แนะนำคุณแม่อาจจะต้องมีการซื้อกระเป๋าเก็บความเย็นดีๆสักใบนะคะยกตัวอย่างของแม่โบเองนะคะซื้อเป็นกระเป๋าเก็บความเย็น B Cool นะคะรุ่น f e d e r f i l นะคะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะเนาะก็คือทำให้เราอะค่ะสามารถที่จะเก็บนมแม่นี้นะคะเก็บแช่ในกระเป๋าใบนี้ได้เพราะว่ากระเป๋านี้นะคะสามารถที่จะเก็บรักษาอุณหภูมิในกระเป๋าไว้ได้น้อยกว่า 15 องศานะคะทำให้เราค่ะสามารถเก็บแช่นมแม่ได้ยาวนานนะคะอยู่ที่ประมาณ 22-24 ชั่วโมงทำให้นมแม่ของเราไม่เสียแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราลองปรับดูนะคะให้ปัญหาของเราค่ะมันได้รับการแก้ไขแล้วก็ให้เราสามารถเดินบนเส้นทางนมแม่ได้ 5 คุณแม่ที่กู้นมแม่นะคะจำเป็นที่จะต้องใช้พลังกายพลังใจเยอะมากดังนั้นช่วงเวลาที่คุณแม่จะกลับมากู้นมแม่นะคะควรจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแม่ได้หยุดงานหรือว่าเป็นช่วงที่คุณแม่ค่ะได้หยุดยาวนะคะเพื่อที่คุณแม่จะสามารถที่จะเจียดเวลากู้นมแม่ได้อย่างเต็มที่แล้วก็มีเวลาได้พัก และคนรอบข้างคุณแม่นะคะ ช่วยดูแลคุณแม่ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือว่าปู่ย่าตายายนะคะ เพราะว่าคุณแม่ที่กู้นมแม่นะคะจำเป็นที่จะต้องใช้พลังกายพลังใจอย่างเยอะมากๆนะคะ คุณสามีเองสามารถที่จะเข้ามามีบทบาทนะคะ ช่วยดูแลลูกนะคะเนาะหรือว่าช่วยคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ หรือว่าช่วยล้างกรวยปั๊มนมนะคะให้กับคุณแม่เพื่อให้คุณแม่ค่ะมีเวลาในการกู้นมแม่ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ได้พักนะ 6 กู้นมแม่แล้วแล้วนมแม่จะกลับมาเมื่อไหร่คะแม่ขอให้แม่รู้ไว้ว่าหากคุณแม่ค่ะ ได้พยายามทำทุกอย่างทำทุกทางทำเต็มที่แล้วนมแม่จะกลับมาเมื่อไหร่นั้น ขึ้นอยู่กับว่าเวลาที่เราค่ะหยุดให้นมลูกนานแค่ไหน ถ้าเรายิ่งหยุดให้นมลูกไปนานนะคะ เวลาที่เรากู้นมแม่กลับมานะคะนมแม่ก็อาจจะกลับมาช้าได้ แต่นมแม่กลับมาแน่นอน เช่น 3 วันแรกที่คุณแม่นะคะ เพิ่งกลับมากู้นมแม่นะคะ หรือว่ากลับมาปั๊มนมนะคะ หลังจากที่หยุดในการให้นมลูกไปนานนะคะ คุณแม่อาจจะเจอว่าไม่มีน้ำนมแม่ไหลออกมาเลย แต่หากคุณแม่นะคะยังคงยืนหยัดทำต่อเนื่องนะคะ สม่ำเสมอนะคะเนาะปั๊มนมนะคะทุก 2-3 ชั่วโมงปั๊มรอบละ 15-20 นาทีนะคะ ให้ได้วันหนึ่งค่ะ 8-12 รอบต่อวันทำวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่านะคะ คุณแม่อาจจะเจอว่าปลายสัปดาห์นั้นๆคุณแม่จะเริ่มเห็นว่ามีนมซึมๆออกมาแล้ว และนมของคุณแม่ก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามความถี่สม่ำเสมอที่คุณแม่พยายามทำนั่นเอง 7 การกินยากระตุ้นน้ำนมเป็นเพียงส่วนเสริม โดยอาจไม่ได้ผลหากแม่ไม่ได้มีการกระตุ้นเต้านมแม่ หมายถึงว่าไม่ได้มีการเอาลูกดูดเต้าบ่อยๆ ไม่ได้มีการปั๊มนมแม่บ่อยๆ ร่วมด้วย ส่วนหากคุณแม่ถามว่าแล้วทางการแพทย์ค่ะมีการใช้ยากระตุ้นน้ำนมแม่เข้ามาช่วยในกรณีที่คุณแม่กู้น้ำนมแม่ไหมก็จะต้องตอบว่าก็มีนะคะ นั่นก็คือชื่อยาว่าโมติเลียมหรือว่าดอมพาริโดนนั่นเองนะคะ เพื่อที่การกินยานี้เข้าไปจะไปลดฮอร์โมนนะคะโดปามีนนะคะแล้วก็ทำให้ฮอร์โมนของการสร้างนมแม่ที่ชื่อว่าโปรแลคตินค่ะเพิ่มสูงขึ้นได้ แต่ว่าจะต้องใช้นะคะในกรณีที่คุณแม่ค่ะ ได้พยายามกู้นมแม่นะคะตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 6 นะคะอย่างยิ่งยวดแล้วแล้วไม่เกิดผลลัพธ์ใดๆ แล้วก็จะสามารถที่จะใช้ยานี้ค่ะเข้ามาช่วยด้วยนะคะ แต่ว่าต้องใช้นะคะภายใต้การดูแลของบุคลากรทางการแพทย์นะ เพราะว่ายามีประโยชน์แต่ก็อาจจะมีผลข้างเคียงได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ช่วงที่คุณแม่กู้นมแม่นะคะ นมแม่อาจจะไม่เพียงพอคุณแม่สามารถที่จะเสริมนมผงให้กับลูกได้นะคะ โดยเลือกเป็นนมผงสูตรดัดแปลงนะคะ ก็คือตามช่วงวัยของลูกเนาะถ้าเป็นทารกจนถึง 6 เดือนก็คือจะเป็นสูตร 1 ถ้า 6 เดือนจนถึง 1 ปีนะคะ ก็จะเป็นสูตร 2 นะคะ แต่ก็จะต้องมีการวางแผนในการที่ใช้และค่อยๆ ลดปริมาณนมผงลง ถ้าวันไหนที่ปริมาณนมแม่เพิ่มมากขึ้นและสูงมากพอนะคะ ก็ให้ลูกกินแต่นมแม่เพียงอย่างเดียวค่ะแม่โบนะคะ ส่งพลังใจแล้วก็กำลังใจให้กับคุณแม่นะคะ ที่กำลังมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการกู้นมแม่นมแม่กู้กลับมาแน่แค่แม่นะคะ เข้าใจแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ